Hikai present.
สวัสดีครับ อันนี้เป็นยาน <laughs> อันนี้เป็นยานต่างดาวที่เราถ่ายมาได้เก็บมาได้นะครับผม ไป
นี่อะไรครับนี่อะไรครับ
ส่วนนี้เป็น
นี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นแคปซูลที่พบต่างดาวข้างในนี้
เหี้ยเครื่องเจ็ต
เฮ้ยบอกข้างในแล้ว
เครื่องยนต์เจ็ต
ครับไปต่อกัน
ตามไปตามไป
พักก่อนก็ได้นะ
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
บันไดเลื่อน
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
บันไดเลื่อน
อุ้ย
นี่คืออุปกรณ์อะไรครับ
บันไดวิเศษ เหยียบแล้วไม่ต้องขยับขา
เอ๊ะ
ทำน้อยทำน้อยทำน้อย โอ้มันมีอย่างนี้
เอ้ยทำไมมันขึ้นเองวะ
สร้างเองล่ะ
กี่ล้านกี่ล้าน
ไอ้ถามน้อง หมดไปสองล้านอ่ะ
สองล้านเหรอ
ตอนนี้เหลือตังค์กินข้าวห้าบาท
นี่ครับทุกคน
อะไร อายคนนะ
อันนี้คือดวงดาวที่เราเก็บมาจากท้องฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตั้งนี่กันนี่
ตัวเหนืออยู่ครับเราจะไปเข้าแบ็คโฮกันนะครับ
ไอเดียวอยู่
เฮ้ย อันนี้เป็นเพื่อนผม
นี่ใครครับนี่ใครครับ
เพื่อนผมเพื่อนผม เพื่อนผมคบกันมานาน ไอ้สัญญาณสอน ไอ้บอลบอลบอล
เนี่ยไปข้างบน
ถ่ายกู
ครับเอาไงก่อนครับ
ต่อไปเราจะพาขึ้นบันไดวิเศษอีก เราจะพาไปดูอะไรที่แปลกตามากกว่านี้
เขาขึ้นกันยังไงครับ
เพียงคุณเหยียบตัวคุณจะไปเอง
ช่วยสอนวิธีการขึ้นให้ผมหน่อยครับ
นี่ครับดูขานะ
โอ้มันมีอย่างนี้เอง ทำไมเขามีอย่างนี้เองครับ
วิทยาการของเราล้ำหน้าครับ
นี่เสียงอะไรเหรอครับ ข้างบนนี้เสียงอะไรเหรอครับ
เดี๋ยวความดัง
ใครมาตีชิงแถวนี้โอ้ยไม่เอาอย่ามาถ่ายกูอ่ะ นี่อะไรครับ ผมให้เป่าที่ไหนเลยเฮีย
ฮัลโหลอ่าอ่า
เขาไม่ได้เป่า
คุณรู้
มันทำให้เสียง
ชั้นบนชั้นบนชั้นบน นะครับพักก่อนไหมครับ
พักก่อนครับจางเด็กจ้า สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่บ้าน อาคาบาราห้า ถ่ายวิดีโอเหรอ เป็นหมู่บ้านที่เขาเล่าอยู่ว่า คนที่เนี่ยไม่ค่อยพูดคุยกับใคร อย่างควายตัวเนี้ย ก็ไม่ค่อยชอบพูดคุยกับใครเหมือนกัน
นี่มันสวัสดีครับนี่มันคืออะไรครับ
นี่นะครับ นี่คือไข่ควายนะครับ
มันใหญ่มาก
ใหญ่มากแต่
มันใหญ่มาก มันใหญ่มากครับผมสุดๆเลย เราจะมาสัมภาษณ์คนในหมู่บ้านนี้กันนะครับผม
ไอ้ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
อ่า อ่าคุณยายคุณยายครับ
คุณยายครับ
คุณยายรู้สึกไงครับที่อยู่ที่นี่
ครับผม
กูบอกให้พูดไอ้เหี้ยกูบอกให้พูด
ไม่ตอบไม่ตอบ
คุณยายหญิงนะ
ไม่คุณยายไม่ต้องเกรงใจอะไรผม พวกเรามาทำรายการเพื่อจะเอาไปเผยแพร่ให้คนทางบ้านได้ดูครับ
ไอ้คุณยายพูดดิพูดพูดพูดคุณยาย
คือว่าที่เนี่ยเขาว่ามีผีจริงป่ะครับ
จริงค่ะจริงค่ะอันนี้มีจริงๆนะ
เฮ้ย ไอเฮียนี่ ไอหืม
ใจเย็นครับใจเย็นครับคุณยายคุณยายเขาหยิงคุณยายเขาไม่พูดกับใครครับโทษนะครับ
คุณป้า
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับตรงนี้ไม่ถ่ายครับตรงนี้ไม่ถ่าย
คนที่เนี่ยหญิงครับผม
นะครับไปคุยกับคนอื่นสัมภาษณ์คนอื่นก็ได้ครับ
ครับผม เดี๋ยวจะไปคุณหาคุณป้า
เดี๋ยวคุณผู้เชี่ยวชาญเองเมียมา เมียคุณผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ไอ้แม่มาเมีย แม่เมียดีครับ แม่เมียดีครับ มาแม่ อ๋อ เยี่ยโยกได้ คุณป้าอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับผม
ป้าพูดหน่อยครับ
ป้าอยู่มายี่สิบปีแล้วลูก อ๋อ แล้ว
เอาเอา
อยู่ที่นี่คุณย่าทำอะไรบ้างครับ เฮ้ย
คุณป้าเหนื่อยแล้วไง นั่งทั้งวัน
เจอกันเด็กน่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาบนเครื่องบินไฟ เอส สองศูนย์ห้า ตอนนี้สภาพสภาพอากาศข้างนอกกำลังดีครับผม
เมฆหนา หนาไปหน่อย
เมฆหนาครับผม เมฆแข็ง
สงสัยว่าจะมีฝนตกนะครับ
ครับ เรากำลังเดินทาง เรากำลังเดินทางเพื่อไปค้นหาผีที่ต่างประเทศกัน เพราะในไทยเราค้นมาทุกที่แล้วเราไม่ค่อยเจอเลยครับผม
คน
เราจะไปประเทศ ไทยฮีกันครับผม
คุณศาสตราจารย์ครับขอ
คนนี้คือคนนี้คือคนที่ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายตังค์นะครับขึ้นรถขึ้นเครื่องบินฟรีครับ
คุณศาสตราจารย์ครับสภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงครับศาสตราจารย์ครับ
เฮ้ยแอร์โฮสเตสได้
โอ้
ฮะ เอาเครื่องดื่มมาให้หน่อย
เอารับอะไรดีครับ
ไวน์ชาเขียว ฮะ ไวน์ชาเขียว
ไวชาเขียวสัก
ขอเป็นน้ำสักอบปั่นนี่แหละครับ
เฮ้ยซูเปอร์แมน
เฮ้ยเจอซูเปอร์แมนครับ
โอแมน
ไอ้เหี้ย ตอนนี้เราได้พบ เราได้พบซูเปอร์แมนครับผม ซูเปอร์แมน เราจะพาไปหาคนขับเฮ้ยคนขับไปอยู่ประจำเครื่องนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าที่ของคนขับกันว่าวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างครับผม คนขับดิ คนขับ
แม็ก แม็ก ไอ้เป็นแอร์ นี่แอร์เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาเฮ้ยคุณเข้ามาไหมเนี่ย ห้องกัปตันนะ
แล้วตอน
ตอนนี้ห้องกัปตันเหรอครับ
อยู่ตรงนี้ ไอ้เครื่องบินตก เครื่องบินตก